นิทานเรื่องคาปิบาร่าและสมบัติในป่าลึก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่อุดมสมบูรณ์และมีแม่น้ำใสไหลผ่าน มีคาปิบาร่าชื่อแคปที่ไม่เพียงแต่ใจดี แต่ยังกล้าหาญและรักการผจญภัย วันหนึ่ง ขณะที่แคปกำลังเล่นอยู่ริมแม่น้ำ เขาได้ยินเสียงกระซิบของลมบอกเล่าว่าในป่านี้มีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ แต่สมบัตินั้นถูกปกป้องโดยเสือชีต้าที่น่าเกรงขาม แคปไม่กลัวและตัดสินใจที่จะออกผจญภัยเพื่อหาสมบัตินั้น แคปได้รวมเพื่อนๆ ของเขาคือกระต่ายน้อยชื่อบันนี่และเต่าชื่อเทอรี่ที่ชอบคิดวางแผน พวกเขาทั้งสามออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยอันตรายและความลึกลับระหว่างทาง พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่แคปใช้ความกล้าหาญและไหวพริบของเขาในการพาเพื่อนๆ ผ่านอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย เมื่อพวกเขามาถึงส่วนลึกของป่า พวกเขาได้พบกับเสือชีต้าชื่อจอห์น จอห์นมีพลังและความเร็วที่เหนือกว่าสัตว์ใดๆ ในป่า และไม่เคยปล่อยให้ใครเข้ามาใกล้สมบัติของเขา แคปและเพื่อนๆ รู้สึกกลัวแต่ไม่ยอมถอย แคปคิดแผนการเพื่อหลอกล่อจอห์น แคปใช้ความสามารถในการวิ่งเร็วของเขาเพื่อดึงความสนใจของจอห์นออกไป ขณะที่บันนี่และเทอรี่แอบเข้าไปหาสมบัติ ระหว่างที่แคปวิ่งหนี จอห์นไล่ตามเขาด้วยความเร็วสูงสุด แคปต้องใช้ความสามารถในการเลี้ยวและหลบหลีกเพื่อไม่ให้ถูกจับได้ ในที่สุด แคปสามารถล่อจอห์นไปยังกับดักที่พวกเขาเตรียมไว้ จอห์นติดกับดักและไม่สามารถขยับตัวได้ บันนี่และเทอรี่สามารถหาสมบัติและนำมันออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่เมื่อแคปกลับไปหาจอห์นที่ติดกับดัก เขารู้สึกสงสารและตัดสินใจที่จะช่วยจอห์นออกมา จอห์นประทับใจในความกล้าหาญและใจดีของแคปและขอบคุณที่ช่วยชีวิตเขา จอห์นตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองและกลายเป็นเพื่อนกับแคปและเพื่อนๆ ของเขา จากวันนั้นเป็นต้นมา พวกเขาทั้งหมดอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขและแบ่งปันสมบัติล้ำค่ากับสัตว์ทุกตัวในป่า ป่าแห่งนั้นก็เต็มไปด้วยความสุขและความสงบสุขตลอดไป และแคปได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขกับเพื่อนๆ ของเขาตลอดไป จบบริบูรณ์ ข้อคิดของเรื่องนี้ความเมตตาและการให้อภัย แคปไม่เพียงแต่ช่วยเหลือเพื่อนๆ ของเขา แต่ยังช่วยจอห์นเสือชีต้าที่เคยเป็นศัตรูทำให้เกิดความเข้าใจและมิตรภาพใหม่
คาปิบาร่าตัวโตในป่าใหญ่ อยู่กับเพื่อนซี้ไม่เคยเหงาใจ ลิงน้อยนกสี กระต่ายไว้ เล่นน้ำหัวเราะทุกวันไป คาปิบาร่าและผองเพื่อน รักกันทุกวันสุขสันต์เสมอ ในป่าเขียวขจี เราเฮฮา คาปิบาร่ากับเพื่อนสุขเสมอ คาปิบาร่ากับเพื่อนสุขเสมอ คาปิบาร่ากับเพื่อนสุขเสมอ